ที่ผมเดินทางมาที่นี่ก็มีรายงานอีกปัญหาหนึ่งนะครับในเรื่องของการติดธงนะครับซึ่งกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ว่าก็ขอยืนยันครับว่าหากมีอยู่นะครับในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนั้นเราก็จะต้องดำเนินการให้มีการเอาลงครับเพราะว่าเราถือว่าพื้นที่บริเวณนี้นะครับไม่ใช่พื้นที่ของกัมพูชานะครับหากมีข้อโต้แย้งก็ต้องไปว่าตามกระบวนการของ MOU หรือกระบวนการของ JBC ต่อไปนะครับการที่กัมพูชาออกแถลงการนั้นขณะนี้ผมก็ได้สั่งการให้ทางกระทรวงการต่างประเทศตอบโต้ไปนะครับซึ่งก็จะมาเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องที่เป็นข้อเรียกร้องของกลุ่มพันธมิตรครับเช่นข้อเรียกร้องข้อแรกที่บอกให้ยกเลิก MOU ปี 2543 อันนี้ก็ขอเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่า ผมมองว่ามีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปและก็ประโยชน์ของ MOU หรือความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับ MOU ประการแรกเนี่ยหลายคนไปเข้าใจครับว่า MOU ฉบับนี้เนี่ยไปทำให้เกิดปัญหาการรุกล้ำเข้ามาครอบครองพื้นที่นะครับในเขตแดนของไทยจากชุมชนกัมพูชาตลอดบริเวณแนวชายแดนความจริงไม่ใช่ครับต้องขอเรียนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นปัญหาการรุกล้ำก้ำกึ่งเข้ามานะครับโดยเฉพาะในกรณีที่เขตแดนยังไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนนั้นเป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังครับบางพื้นที่นั้นมากกว่า20ปี30ปีด้วยซ้ำครับสิ่งที่ MOU เมื่อมีขึ้นเนี่ยกำหนดเอาไว้ก็คือว่าการที่มีการครอบครองลุกล้ำกันไปกันมาเนี่ยนะครับทั้งสองด้านเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นตัวกำหนดว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนครับเขตแดนต้องย้อนกลับไปดูในเรื่องของสนธิสัญญาและเอกสารที่เกี่ยวข้องที่เป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันตามสนธิสัญญานะครับให้ถูกต้องระหว่างนี้ถ้าหากว่ายังมีความก้ำกึ่งกันอยู่ก็จะต้องไม่มีการไปปรับพื้นที่ขยายการลุกล้ำทางด้านหนึ่งด้านใดนะครับและเมื่อได้ข้อตกลงข้อยุติในเรื่องของเขตแดนแล้วก็จะต้องมีการปฏิบัติไปตามนั้นนะครับซึ่งผมขอเรียนว่า MOU นี้ก็เป็นบนหลักเป็นไปตามหลักสากลของการแก้ไขปัญหาเขตแดนนะครับทำกันอย่างนี้ทั่วโลกครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะเกิดสงครามนะครับแล้วก็แน่นอนครับ MOU นี้ไม่ได้บอกนะครับว่าเขตแดนจะไปอยู่ที่ไหนนะครับจนกว่าจะมีการดำเนินการสำรวจมีการกำหนดหลักเขตแดนให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่การเจรจาและผลการเจรจานั้นก็ขอยืนยันครับว่าจะต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนมีการนำเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาของสภานั้นผมก็ขอย้ำนะครับว่า MOU นั้นไม่ได้ทำให้เกิดความเสียเปรียบนะครับแต่เป็นแนวทางตามการปฏิบัติตามหลักสากลในการแก้ปัญหาเรื่องเขตแดน ส่วนที่กล่าวอ้างว่า MOU ไปยอมรับแผนที่1:200,000 โดยเฉพาะในระหว่างดงรักนั้นก็ไม่จริงครับ ข้อความที่ปรากฏอยู่ใน MOU นั้นใช้คำว่าแผนที่ซึ่งเป็นผลงานของคณะกรรมาธิการนะครับตามสนธิสัญญาซึ่งในเรื่องนี้ไทยเคยต่อสู้ในศาลโลกและในคำวินิจฉัยของศาลโลกก็ยอมรับครับว่าแผนที่ระวางดงรักนั้นไม่ใช่ผลงานของคณะกรรมาธิการตามสนธิสัญญาแล้วก็นอกจากนั้นเรายังเคยมีหนังสือแจ้งไปเมื่อปี 2551 นะครับในช่วงปลายปีว่าเราไม่ยอมรับว่าแผนที่ระวางดังกล่าวนั้นเป็นแผนที่ที่เป็นผลงานของกรรมาธิการเพราะฉะนั้นจึงไม่อยู่ใน MOU แล้วก็ผมก็ได้สั่งการให้มีการทำหนังสือยืนยันไปอีกครั้งนะครับเมื่อทางกัมพูชานั้นพยายามที่จะอ้างแผนที่ไม่ว่าจะอ้างคำพิพากษาของศาลโลกไม่ว่าจะอ้าง MOU หรือเรื่องอื่นใดก็จะได้มีการดำเนินการนะครับแสดงจุดยืนของรัฐบาลที่ชัดเจนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความสบายใจว่าเราไม่ได้มีการยอมรับในเรื่องของแผนที่ซึ่งเราเห็นว่าไม่ถูกต้องนะครับ ข้อเรียกร้องที่2ซึ่งมีการพูดกันก็คือการถอนตัวออกจากมรดกโลกผมเข้าใจดีครับก่อนหน้าที่รัฐบาลผมจะเข้ามารัฐบาลชุดก่อนหน้าเนี่ยได้ไปเจรจากับทางกัมพูชาแล้วก็ในที่สุดทำให้กัมพูชานั้นไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกปราสาทพระวิหารฝ่ายเดียวซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาว่าจะต้องมีการเสนอแผนบริหารจัดการพื้นที่ซึ่งเราถือว่าเป็นดินแดนของไทยนะครับแต่ก็จะเห็นครับว่า2ปีที่ผ่านมานั้นรัฐบาลของผมนั้นก็ไปคัดค้านในเรื่องนี้นะครับจนทำให้กัมพูชานั้นยังไม่สามารถเสนอแผนการบริหารจัดการเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการมรดกโลกได้ นอกจากนั้นครับในเอกสารของกัมพูชาเองก็ยอมรับครับว่าพื้นที่ในบริเวณทิศเหนือและทิศตะวันตกของปราสาทพระวิหารนั้นกัมพูชายังไม่สามารถเสนอแผนบริหารจัดการพื้นที่ได้เพราะมี MOU กับไทยครับ MOU ฉบับ 2543 เนี่ยครับที่บอกว่าตราบเท่าที่ตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะกำหนดแนวทางต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่เพื่อบริหารจัดการได้เพราะฉะนั้นประโยชน์ของ MOU ก็จะมาพันกับเรื่องนี้ด้วยนะครับกับการที่เราได้ใช้เป็นเหตุผลในการที่จะไม่ให้กัมพูชานั้นเสนอแผนบริหารพื้นที่บริเวณรอบปราสาทพระวิหารโดยเฉพาะในส่วนที่อยู่บนเขานะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังติดใจยังเห็นต่างยังไม่เข้าใจนะครับแทนที่เราจะไปกล่าวหากันไปกันมาสามารถที่จะมาหาวิธีการในการเอาข้อมูลมากางดูได้ครับรัฐบาลก็เปิดใจกว้างก็อยากให้ทางกลุ่มพันธมิตรเปิดใจกว้างว่าถ้าข้อมูลไม่ตรงกันเนี่ยครับเราจะมาปรับความเข้าใจเพื่อให้เกิดความตรงกันในระดับหนึ่งได้อย่างไรเราอาจจะเห็นไม่ตรงกันทั้งหมดนะครับต่อแนวทางการดำเนินการแต่ต่างฝ่ายต่างก็มีหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการที่จะดำเนินการไปและทุกฝ่ายก็จะต้องยึดถือผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักครับ